บ่ได้ทิป พิเศษเด้สิทธิพิเศษเด้เนี่ย ฮะ กูแล้วหอดเตียงเหลวได้ ตลอดเลยอยู่อาสามารถก็ เอามันถิ่มไปสารคามเลยเด้ แต่ว่ามันดื้อว่ะ มันอยากมาน้ำว่ะ ไอ้เว้ยมึงไหวกันเกินไป
ฮะ พริกยังอันนี้
เบื้องหลังของแท้
นี่แหละชีวิตคอนวอย
เบื้องหลังของแท้
น้ำมันไป สมกับมันหอนอยู่ดอก
ไม่เอาสิ่งมาจาก